ทะเลเอเจียนในสหัสวรรษที่ สาม ก่อนคริสต์ศักราชคือโลกที่เต็มไปด้วยการค้าขายระหว่างเกาะและแผ่นดินใหญ่ ชายฝั่งหินผารูปยักษ์และเกาะนับร้อยทำให้ผู้คนต้องเรียนรู้การเดินเรือและพัฒนาเทคโนโลยีทะเลมาตั้งแต่เนิ่นๆชาวมิโนอันบนเกาะครีตคือผู้วางรากฐานของระบบเศรษฐกิจทางทะเลและการปกครองแบบศูนย์กลางปราสาท ปราสาทคอโนซอสที่กว้างใหญ่เป็นศูนย์กลางบริหารอาหาร ไม้โลหะและการค้ากับอียิปต์เมโสโปเตเมีย การจัดระเบียบสังคมแบบไม่เน้นกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจสูงสุดเหมือนอียิปต์บ่งบอกถึงรูปแบบการเมืองที่ซับซ้อนกว่าที่คาด การจารึกแบบลีเนียเอและภาพเขียนสีตามผนังเผยให้เห็นพิธีกรรม การเต้นรำและระบบราชสำนักที่ใช้แรงงานร่วมกันจำนวนมาก ช่วงเวลาเดียวกันแผ่นดินใหญ่กรีกกำเนิดอารยธรรมไมซีนีซึ่งมีธรรมชาติรบพุ่งมากกว่า ไมซีนีติริน และพีลอสเป็นป้อมหินขนาดมหึมาที่สะท้อนสังคมที่เน้นกษัตริย์ นักรบและระบบขุนนางผู้คนเขียนด้วยอักษรลีเนียบีซึ่งเป็นกรีกโบราณยุคแรกสุด หลักฐานจากจารึกแสดงโลกการบริหารและการเก็บภาษีที่เป็นระเบียบ ทำให้เห็นรากของระบบบริหารรัฐแบบบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งต่อมามีผลโดยตรงต่อแนวคิดเรื่อง กฎหมายของเมือง แต่เมื่อเครือข่ายการค้าในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนล่มลงราวปี หนึ่งพันสองร้อย ก่อนคริสต์ศักราชป้อมไมซีนีหลายแห่งถูกทำลายเศรษฐกิจสลายการเขียนอักษรหายไปผู้คนกระจายตัวเข้าสู่ชุมชนเล็กๆนี่คือจุดเริ่มต้น ยุคมืดกรีกที่ยาวนานแต่ใต้ความมืดมิดยังมีควันไฟของประเพณี วัตถุความเชื่อและสัญลักษณ์รวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับบ้านเมืองที่ยังไม่สูญหาย ภายหลังการล่มสลายของไมซีนีผู้คนไปรวมตัวเป็นหมู่บ้านกลุ่มเล็กๆบนเนินเขาสูงเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตี ช่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง เก้าร้อย ก่อนคริสต์ศักราชคือเวลาที่การผลิตเหล็กเริ่มแพร่หลาย ทำให้เครื่องมือและอาวุธเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ความเท่าเทียมทางอาวุธส่งผลให้สังคมไม่ถูกครอบงำโดยชนชั้นนักรบเหมือนเดิม ผู้ชายธรรมดาก็มีศักยภาพต่อสู้ป้องกันชุมชน ความสำคัญของพลเมืองนักรบเริ่มค่อยๆเกิดขึ้นเป็นเมล็ดพันธุ์ของการเมืองแบบรวมพลัง เมื่อถึงศตวรรษที่ เก้า ถึง แปด ก่อนคริสต์ศักราชการตั้งถิ่นฐานขยายตัวเชื่อมเป็นเครือข่ายที่มั่นคง เมืองรัฐหรือโพลิสถือกำเนิดขึ้นแต่ละเมืองรัฐมีลักษณะเฉพาะของตนเอง ทั้งเทพประจำเมืองพิธีกรรมกองทัพและระบบชุมชนชาวกรีกมีการสร้างลานสาธารณะหรืออโกราเป็นพื้นที่พบปะซื้อขายและอภิปรายเรื่องสาธารณะกลายเป็น หัวใจของการเมืองแบบเปิดช่วงนี้ยังเป็นเวลาที่อักษรกรีกพัฒนาจากดัดแปลงตัวอักษรฟินิเชียน ทำให้การบันทึกกฎหมายบทกวีและเรื่องราวกลายเป็นไปได้วัฒนธรรมปากเปล่าของชาวกรีก เช่นมหากาพย์ อีเลียดและโอดิสซี สะท้อนคุณค่าเรื่องเกียรติ ศีลธรรมหน้าที่และความกล้าหาญซึ่งต่อมามีอิทธิพลต่อการสร้างความหมายของคำว่า พลเมืองดี การเติบโตของประชากรและการขาดแคลนที่ดินในศตวรรษที่ แปด ทำให้หลายโพลิสส่งผู้คนออกตั้งอาณานิคมกระจายทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน การติดต่อกับอียิปต์แอฟริกาเหนือและเอเชียไมเนอร์ทำให้กรีกได้รับความคิดด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์และสถาปัตยกรรมสิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวกรีกเริ่มตระหนักถึงโลกที่ใหญ่กว่า และเริ่มสร้างคำถามเกี่ยวกับระเบียบสังคม ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นรากเหง้าปรัชญาการเมือง ในศตวรรษที่ เจ็ด ก่อนคริสต์ศักราชเมืองรัฐกรีกส่วนใหญ่ถูกควบคุมโดยครอบครัวชนชั้นสูงที่ถือครองที่ดินและอำนาจทางศาสนา แต่สังคมกรีกกำลังเปลี่ยนไปเกษตรกรหนี้สินล้นพ้นตัวต้องขายที่ดินหรือกลายเป็นทาส สิ่งนี้เกิดพร้อมกับการเพิ่มขึ้นของชนชั้นพ่อค้าและช่างฝีมือซึ่งร่ำรวยขึ้นจากการค้า แต่ไม่มีสิทธิการเมือง ความขัดแย้งระหว่างชนชั้นลุกลามจนทำให้หลายเมืองรัฐล่มสลายสู่ความวุ่นวาย เพื่อตอบสนองต่อวิกฤตเมืองรัฐหลายแห่งหันไปหานักปกครองแบบทาน ไม่ใช่ทรราชอย่างความหมายสมัยใหม่ แต่เป็นผู้ที่ยึดอำนาจเพื่อฟื้นความสงบด้วยการสนับสนุนจากประชาชนทั่วไป หลายทานปฏิรูปที่ดินลดอำนาจชนชั้นสูงส่งเสริมการค้าและสร้างสาธารณูปโภคซึ่งแม้จะไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ได้สร้างการรับรู้ใหม่ว่าอำนาจควรตอบสนองผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพียงชนชั้นสูง ขณะเดียวกันความคิดปรัชญายุคแรกในไอโอเนีย เช่นทาเลสอนักซิแมนเดอร์อนักซิเมนเริ่มตั้งคำถามต่อธรรมชาติและเหตุผล แยกศาสนาออกจากการอธิบายโลกแนวคิดการใช้เหตุผลนี้กลายเป็นทรัพยากรสำคัญของการเมืองแบบอภิปรายซึ่งเอเธนในต้นศตวรรษที่ หก ก่อนคริสต์ศักราชกำลังเผชิญวิกฤตหนัก การกู้หนี้โดยเอาที่ดินเป็นประกันทำให้เกษตรกรจำนวนมากสูญสิ้นอิสรภาพ การเป็นทาสเพราะหนี้ ดี บี ที slavery เป็นปัญหาใหญ่จนเกือบทำให้เมืองแตกเป็นสงครามกลางเมือง ชนชั้นสูงแต่ละตระกูลมีอิทธิพลกองทัพของตนเอง ประชาชนทั่วไปเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง โซลอนได้รับมอบอำนาจในฐานะผู้ไกล่เกลี่ย เขาห้ามการเป็นทาสเพราะหนี้ปลดหนี้เก่าๆบางส่วนและปรับระบบศักดินาให้ยืดหยุ่นขึ้น เขาจัดแบ่งพลเมืองตามรายได้ไม่ใช่ชาติกำเนิดทำให้คนชั้นกลางมีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งรัฐมากขึ้น เขาสร้างสภา สี่ร้อย คนซึ่งมีตัวแทนจากหลายระดับของสังคมเพื่อตรวจสอบการออกกฎหมายของชนชั้นสูง และเขาบันทึกกฎหมายทั้งหมดไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ทำให้กฎหมายเป็นสิ่งที่ประชาชนเข้าถึงได้ ไม่ใช่ความลับของชนชั้นปกครองอีกต่อไป แม้การปฏิรูปจะทำให้หลายฝ่ายไม่พอใจ แต่โซลอนวางพื้นฐานสำคัญว่า ประชาชนควรมีเสียงในระบบ และการเมืองควรเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้ หลังโซลอนเอเธนยังคงสับสนทางการเมืองจนกระทั่งคอลีสทีนีสอเสนอการปฏิรูประบบใหม่ทั้งหมด เขาแก้ปัญหาการผูกขาดอำนาจของตระกูลใหญ่โดย หรือการแบ่งเขตแบบเดิม และจัดสรรประชาชนใหม่เป็นสิบเผ่าโดยอิงพื้นที่ภูมิศาสตร์ทำให้ผู้คนจากชายฝั่งภูเขาและที่ราบถูกรวมกันอย่างตั้งใจเพื่อป้องกันการสร้างอำนาจแบบกลุ่มตระกูลเดียว เขาสร้างสภาบูห้าร้อยซึ่งสุ่มเลือกตัวแทนจากทุกเขตเพื่อนำข้อเสนอเข้าสู่สภาประชุมใหญ่ พลเมืองชายทุกคนมีสิทธิ์เข้าประชุมเอกเลเซียและออกเสียงเรื่องสงครามนโยบายภาษีกฎหมายและการแต่งตั้งผู้นำทัพการใช้วิธีจับสลากในการเลือกเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ลดการซื้อเสียงและอิทธิพลเครือข่ายชนชั้นสูง นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประชาชนธรรมดาหลายพันคนมีสิทธิ์กำหนดทิศทางของรัฐ นี่คือการเกิดขึ้นจริงของประชาธิปไตยที่ใช้การลงคะแนนและการอภิปรายเป็นหัวใจ ศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสต์ศักราชคือช่วงเวลาที่ชะตากรรมของประชาธิปไตยถูกทดสอบอย่างรุนแรง เมื่อจักรวรรดิเปอร์เซียอันยิ่งใหญ่ของดาริอัสและเซอร์ซีสรุกรานกรีก เอเธนต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ โดยประชุมพลเมืองเป็นผู้เลือกแนวทางรบและสร้างกองทัพเรือ สองร้อย ลำตามคำแนะนำของทีมิสโทคอลิส เมื่อเรือสามแถวของเอเธนชนะที่ซาลามิส มันไม่เพียงเป็นชัยชนะทางทหารแต่เป็นการพิสูจน์ว่า การตัดสินของประชาชน สามารถปกป้องบ้านเมืองได้ หลังสงครามเอเธนกลายเป็นผู้นำของพันธมิตรเดเลียนและได้รับบันทึกจากพันธมิตรจำนวนมาก ความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาทำให้มีการลงทุนในสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมและการฝึกอบรมพลเมืองเพื่อมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง ภายใต้เปริเคิลประชาธิปไตยเอเธนถึงจุดสูงสุด เขาสนับสนุนให้พลเมืองทุกชนชั้นสามารถมีส่วนร่วมในการประชุมผ่านการจ่ายค่าตอบแทน ทำให้ชายที่ยากจนที่สุดก็สามารถใช้เวลาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐได้ พาเทนอนถูกสร้างขึ้นเพื่อยืนยันค่านิยมประชาธิปไตย ความรุ่งเรืองทางศิลปะ ละครโศกนาฏกรรม ประติมากรรมปรัชญา เฟื่องฟูเพราะสังคมสนับสนุนเสรีภาพทางความคิด ศิลปินนักเขียนและนักปรัชญาสามารถตั้งคำถามต่อความยุติธรรม ความจริงและสังคมได้โดยไม่ถูกปิดกั้น นี่คือยุคที่ความคิดเรื่อง มนุษย์สามารถตัดสินชะตาตนเองได้ผ่านเหตุผล กลายเป็นอุดมการณ์หลักของสังคม อย่างไรก็ตามพลังและความมั่งคั่งของเอเธนสร้างความหวาดระแวงแก่สปาร์ตา ซึ่งเป็นเมืองรัฐที่ไม่สนับสนุนประชาธิปไตย ความตึงเครียดนำไปสู่สงครามเพโลพอนนีเซียนยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเอเธนเห็นประชาธิปไตยสั่นคลอนหลายครั้ง การตัดสินใจขยายอิทธิพลลงโทษพันธมิตรรุนแรงและการนำทัพอย่างผิดพลาดจากเสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้ประชุมล้วนกลายเป็นบทเรียนว่ามวลชนสามารถถูกชักจูงได้ง่าย สงครามทำลายเศรษฐกิจเมืองเกิดโรคระบาดและความคิดทางปรัชญาหันไปตั้งคำถามถึงคุณค่าของรัฐ เมื่อโสเครติสถูกพิพากษาประหารด้วยข้อหาทำลายศีลธรรมรัฐ มันเผยให้เห็นความตึงเครียดระหว่างความคิดเสรีกับการเมืองที่ต้องการความมั่นคง หลังสงครามเอเธนส์ไม่สามารถฟื้นความรุ่งเรืองเดิมได้ เมืองรัฐกรีกแตกเป็นกลุ่มเล็กๆ จนกระทั่งมาซิโดเนียภายใต้ฟิลิปที่สองและอเล็กซานเดอร์มหาราชเข้ามารวมดินแดน ความนิยมของระบอบกษัตริย์เริ่มกลับมา แต่ประชาธิปไตยไม่สูญหายแนวคิดการเป็นพลเมืองการใช้เหตุผลการบริหารรัฐแบบมีกฎหมายถูกนำไปยังอียิปต์ซีเรียเปอร์เซียและอินเดียผ่านอาณาจักรของอเล็กซานเดอร์ การตั้งเมืองอเล็กซานเดรียหลายแห่งเป็นศูนย์กลางการศึกษาและการบริหารแบบกรีก ทำให้แนวคิดกรีกกลายเป็นวัฒนธรรมข้ามทวีป แนวคิดประชาธิปไตยของกรีกแม้ไม่สมบูรณ์ เพราะกีดกันผู้หญิง ทาสและคนต่างถิ่น แต่ได้สร้างหลักการที่มนุษยชาตินำไปพัฒนาต่อ ได้แก่การอภิปรายสาธารณะความสำคัญของกฎหมายวิธีการลงคะแนนการคัดเลือกเจ้าหน้าที่แบบหมุนเวียน และการเชื่อว่าพลเมืองมีสิทธิตรวจสอบผู้มีอำนาจ หลักการเหล่านี้ถูกนักคิดโรมัน ยุคฟื้นฟูและยุคปฏิวัติอเมริกันฝรั่งเศส นำไปใช้เป็นรากฐานประชาธิปไตยสมัยใหม่ ประชาธิปไตยไม่ได้เกิดที่กรีกเท่านั้น แต่กรีกทำสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกยุคโบราณมาก่อน การให้ประชาชนธรรมดาเป็นศูนย์กลางของอำนาจรัฐ เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังเอเธนส์เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อนเมืองเล็กๆริมทะเลอีเจียนแห่งนั้นคงไม่เคยนึกฝันว่าแนวคิดที่ประชาชนธรรมดาคือผู้มีสิทธิ์ตัดสินโชคชะตาของเมือง จะกลายเป็นรากฐานให้กับสังคมมนุษย์ทั้งโลกในอนาคต ประชาธิปไตยของกรีกโบราณอาจไม่สมบูรณ์แบบ มันอาจมีข้อจำกัดความขัดแย้งและปัญหาเฉพาะยุคสมัย แต่สิ่งหนึ่งที่มันได้พิสูจน์ไว้ คือ เสียงของประชาชน มีพลังมากพอจะเปลี่ยนเมือง เปลี่ยนประวัติศาสตร์ และท้ายที่สุด เปลี่ยนโลกทั้งใบ จากเนินเขา พี เอ็น วาย เอ็กซ์ ที่ประชาชนเอเธนส์เคยรวมตัวกัน จากการยกมือโหวตการถกเถียงอย่างเปิดเผย จากความเชื่อว่าทุกคนควรมีส่วนร่วม แนวคิดเหล่านี้เดินทางข้ามกาลเวลา สู่ยุโรป สู่สหรัฐอเมริกา และกลายเป็นหัวใจของสังคมเสรีในยุคปัจจุบัน ประชาธิปไตยอาจไม่ได้เริ่มต้นจากความสมบูรณ์ แต่มันเติบโตจากความกล้าหาญของผู้คนในอดีต ที่เชื่อว่าการปกครองที่ดีต้องมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และนี่คือมรดกที่เอเธนส์ได้ฝากไว้ให้กับมนุษยชาติ มรดกที่ยังคงเตือนเราเสมอว่า อนาคตของสังคมจะเดินไปทางไหน ขึ้นอยู่กับเสียงของพวกเราทุกคน ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า